กลับมาต่อตอนที่ 37 นะครับ ตอนที่ 37 นี้นะครับ เราจะมาทำประตูและหน้าต่างนะ ด้วยคำสั่ง QAR นะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ย เราได้เรียนรู้วิธีการสร้างแบบ Dynamic Component นะครับ แล้วก็เป็นคำสั่ง Door and Window ที่เราสร้างขึ้นมาเองนะ แต่คราวนี้ครับ เราใช้โปรแกรมในการสร้าง ใช้โปรแกรมในการสร้าง ความหมายคือ ถ้าเรามีแบบมาครับ เรากดไปที่คำสั่งนะครับ QAR จากนั้นนะครับ จะมีคำสั่งเครื่องมือนะที่เรียกว่า door นะครับคำสั่ง door ซึ่งคำสั่ง door เนี้ยจะช่วยเราสร้างประตูหน้าต่างจากแบบ 2D นะครับ อย่างรวดเร็วเลยนะครับ เป็นเวอร์ชันแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเครื่องมือตัวนี้นะสร้างประตูหน้าต่างยังไงครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปที่แล้วเนี่ยประตูหน้าต่างที่เราทำขึ้นมานะมันเท่แล้วนะ มันง่ายแล้วนะ มาดูเครื่องมือตัวนี้ครับ ไม่ธรรมดาเลยจริง โอเคครับเราทำยังไงนะ การสร้างประตูหน้าต่างแบบที่ผมบอกว่าเขียนจาก 2D ทำยังไงนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ให้เรามากดบริเวณนี้ครับ Draw Data นะครับ เนี่ยตรงเครื่องมือ QAR นะ อันทุกๆอีกทีนะ กด QAR กดคำสั่ง Draw หรือ Door and Window นะครับ ก็จะมีคำสั่งแรกนะครับ เรียกว่า Draw Data ครับ ให้เราปรับขนาดได้ครับนะครับเบื้องต้นก็อาจจะใช้ค่า default ไปก่อนนะครับนะกด change โอเคครับ แล้วก็ปิด จากนั้นครับ มาเริ่มสร้างเลยครับ เราก็เริ่มสร้างนะครับ ประตูสมมติด้านหน้าเนี่ย อยากให้เป็นประตูบานเลื่อนนะครับ ขนาด2คูณ2ผมก็เลือกครับ2,2 enter แล้วก็ลากเส้นครับ แบ่งกึ่งกลางแบบนี้ครับต่อไปอาจจะมีช่องแสงด้านข้างนะครับ สัก 0.5 เอาสัก 0.3 ก็ได้ 0.3 แล้วก็แบบนี้ครับ แล้วก็ผมก็กดตรงนี้มานะจากนั้นตรงนี้ครับก็อาจจะมีด้านบนอีกครับ 0.3 โอเค แล้วก็อย่างนี้ครับลองดูอันนี้ <laughs> ออกแบบเอง <laughs> โอเคครับมาได้แล้วนะครับ เราทำยังไงครับ make group ก่อนครับ make group ก่อนนะ จริงเอานี้ไหมอันนี้ขึ้นไปด้านบนดีกว่าเนาะmake group นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ make group แล้วนะครับ เราก็มากดตรงนี้ครับ draw draw นะครับ เขียนประตูครับ ตั้งชื่อครับ นะเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ purge ตัวนี้ก่อนนะ purge unused ก่อนนะ ไล่ประตูหน้าต่างที่ไม่มีออกไปก่อน ตรงนี้ครับก็เหมือนกับโปรแกรม AutoCAD เลยนะเรา purge unused ได้นะครับไล่ สีที่ต้องการออกไปก่อนครับ อันนี้ไม่กรุ๊ปแล้วเนาะเอาละเลือกครับ D1 type แบบไหนครับ door material คืออะไรเวอร์ชันนี้รองรับอลูมิเนียมนะครับกับไม้ก่อนนะครับเวอร์ชันนี้นะครับ จริงๆอ่ะมันไม่สำคัญหรอกเราแก้ไขเองได้ครับ material ครับ จะได้ไปที่ floor height floor height ตอนนี้ยังไม่รองรับนะครับเวอร์ชันนี้นะครับไม่ต้องกำหนดใส่นะครับ type ตัวนี้สำคัญมากครับ ผมต้องการให้มันเป็นสไลด์นะครับ กดสไลด์ครับ คลิก คลิก เรียบร้อยครับสไลด์ต่อไปตรงนี้ครับ อะไรก็ตามที่เป็นบาน fix นะครับให้เราเลือก fix in นะครับเวอร์ชันนี้นะครับ fix in นะครับ fix in ก็คือไอ้ตรงนี้ช่องแสงตรงนี้แล้วก็เป็น fix in คลิก fix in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  สมมติเป็นแบบนี้นะสมมติแบบนี้นะครับ เมื่อได้แล้วครับตอนนี้เรากำหนดข้อมูลให้หมดเรียบร้อยแล้วให้เราเลือกทั้งหมดครับ แล้วออกคำสั่ง draw กดครอบทั้งหมดนะครับกด space bar ก่อนนะแล้วก็กดครอบทั้งหมดนะครับ แล้วกด draw เราก็จะได้นะครับทันทีขึ้นมาแบบนี้ครับเป็น เทมเพลตขึ้นมาแบบนี้ครับซึ่งก็จริงๆแล้วก็ต้องจัดเพิ่มนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้คือทำขึ้นมาเนี่ยเป็นตุ๊กตาให้ดูเฉยๆนะครับให้เห็นว่าเราต้องมาจัดเพิ่มนะครับอีกนิดนึงนะ ขนาดมันอาจจะไม่พอดีนะครับเราก็ปรับกันเองนะครับเนาะจะชิดตรงไหนก็แล้วแต่เราต้องการชิดบนนะครับแล้วก็เลื่อนเอง ชิดนอก แบบนี้ครับแล้วก็เลื่อนตรงนี้มานะครับชิดนอก แบบนี้ครับ ก็เสร็จละ เข้าใจไหมครับแบบนี้ง่ายๆนะอันนี้เป็นตุ๊กตาเฉยๆนะ โอเคนะครับต่อไปครับเราทำต่อไปหน้าต่างครับ ขนาดนะครับ 1.25 1.25 นะครับเป็นหน้าต่าง แบ่งตรงนี้ครับนะ แล้วก็ make group ครับ ผมตั้งชื่อว่า W1 แล้วเลือกเป็น Windows ครับอลูมิเนียมนะครับเหมือนเดิมครับ Type ก็คือเป็น Open นะครับ บานเปิด นะครับก็เลือกเลยจากนั้นนะครับครอบทั้งหมดครับกด select space bar นะแล้วก็ draw มันก็จะกลายเป็นบานเปิดครับตอนนี้เราก็เลื่อนเองว่าต้องการให้มันอยู่ตรงไหนนะตรงกลางชิดซ้ายชิดขวาครับก็เสร็จแล้วอันนี้คือ W1 นะครับ โอเคต่อไปครับ อ่ะประตูลืมประตูห้องน้ำกับประตู ประตูออฟฟิศ โอเคเดี๋ยวผมทำประตูห้องน้ำก่อนเนาะประตูห้องน้ำตรงนี้ครับ มันจะเป็นบานกระทุ้งแต่ตอนนี้บานกระทุ้งเนี่ยตอนนี้ยังไม่ทำงานครับเวอร์ชันนี้ให้เราทำเป็นบาน fix ก่อน สักจุด6 คอมมาจุด6นะ จุด5ครับจุด5แล้วผมก็ make group นะครับ แล้วผมก็ตั้งชื่อเป็น W2 เป็น Windows นะครับอลูมิเนียมแล้วก็เป็นบาน Open ครับ แต่ Open เนี่ยไม่ทำงานนะครับ ให้เราเลือกเป็นบาน Fix In ครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดครับ แล้วก็ draw เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ Fix In แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ประตูครับ เดี๋ยวก่อนนี่หน้าต่างมีสอง type ไม่เป็นไร ประตูครับ ประตูออฟฟิศนะครับ นะด้านเปิดปิดนะครับ เราเอาเป็นบานเปิดนะครับ 1,2 นะครับ 1,2 นะครับ ก็คือกว้าง 1 เมตร สูง 2 เมตรครับ แล้วก็ make group ครับ เปลี่ยนเลยครับเป็น D2 นะครับ แล้วก็เป็น door นะ แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นบานไม้นะครับ แล้วก็เป็นบานเปิด open ครับ คลิก นี่ขั้นตอนแบบนี้ครับง่ายๆ แล้วก็กดครับเลือกทั้งหมดครับ แล้วก็ draw ซึ่งเวอร์ชันนี้ไอ้ตัวนี้ไม่เป็นไม้นะครับ เดี๋ยวเราก็ดูดเอาครับ นี่เข้ามาข้างในครับ แล้วก็ดูดสี แล้วก็เทครับ ก็เป็นบานไม้เรียบร้อย เสร็จนะครับ ก็มีบางอย่างต้อง edit เองนะครับก็ไม่ยาก ต่อไปเป็นบานที่ห้องน้ำครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่ก็เป็นเอาสัก .8 คอมมา 1.8 นะครับ ทีนี้ต้องไปดูนะว่าขนาดมันมีไหมสเปคนะครับ เราไปดูได้บานนะครับ ก็เป็น D3 make group ก่อนครับ บานไม้นะครับ เราเลือกเป็นบานไม้นะ เพราะว่าไม่เป็นกระจกนะครับ แล้วก็กด Open กด Open ครับ คลิก แล้วก็เลือกเลยนะครับ แล้วก็กด Draw แล้วไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ของเราเนี่ย มันไม่ใช่ไม้ครับ เราก็เข้าไปข้างในครับ แล้วก็ล้างสีครับนะพื้นฐานมีนะครับ แล้วล้างสีออกไป ก็เป็นบานนะครับ บานอาจเป็นบาน PVC นะฮะบานอะไรก็ได้นะครับ ที่มันกันน้ำนะครับ ก็เสร็จละนี่ครับ ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายมากๆเลยโอเคนะครับ เนี่ยขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากครับ เมื่อได้แล้วนะครับทำยังไงต่อครับเดี๋ยว save นิดนึงก่อน เราก็แค่เอาประตูไปวางครับให้ตรงตำแหน่งครับ วิธีการคือออกคำสั่งบริเวณนี้ครับ เรียกว่า insert door and window นะครับ หรือ door นะครับ กด insert door ปุ๊บ เลือก D1 ครับ แล้วกด insert ครับ แล้วคลิกไปบริเวณแม่นๆนะผนังนะครับปึ๊บ มันก็จะเอาหน้าต่าง หรือประตูของเราในกรณีคือประตูนะไปวางไว้ ทริคในการจัดประตูหน้าต่างนะครับผมบอกกันเลยว่าให้ใช้ปลั๊กอินนะครับ เดี๋ยวไปดาวน์โหลดเองนะครับทุกคนนะครับปลั๊กอินที่ชื่อว่า Cooling Align ครับ คลิกขวานะ Cooling Align ไปดาวน์โหลดในช่อง Document นะที่ผมมีไว้ให้ทิ้งไว้ให้นะครับ เอกสารนะประกอบนะไปดู Cooling Align นะครับ ชื่อมันคือ Cooling Align ครับ Align Object นะ Cooling Align A L I G N นะครับ Align ครับ กดที่ประตูครับ กด Cooling Align ก็คือกดประตูก่อนแล้วก็มา Align ด้านบนนี้ก่อนครับคลิก มันจะเลื่อนขึ้นมาด้านบนเลยครับที่ผิวด้านบน จากนั้นนะครับเรากดไปที่พื้นครับ ด้านในครับ คลิก มันก็จะลงไปครับที่ระยะพอดีเป๊ะนะครับด้านล่างพอดี นะครับ จากนั้นมาเรามากดตรงกึ่งกลางครับ คลิกมันจะเลื่อนมาตรงกลางพอดีครับและตอนนี้ครับก็เสร็จแล้วครับตรงกลางพอดีเป๊ะ นะครับเนี่ย นี่คือการ Cooling Align นะครับง่ายมากๆดูอีกทีนะ กดจึ๊บ Align บนสุดครับเสา กดที่พื้น ก็มาที่พื้นแล้วจะได้มาก็กดตรงนี้ครับ ตรงกลาง อันดูไปตรงกลางจริงๆนะครับมันจะเลื่อนได้โอเคจากนั้นนะครับ เรามี2 choice ครับ ออกคำสั่งตัดด้วยคำสั่ง Windows ธรรมดาก็ได้หรือคำสั่งใหม่นะครับตรงนี้ครับมีคำสั่งตัดครับ cut door คลิก cut door นี่ครับ แล้วคลิกตรงนี้ครับระหว่าง ด้านในนี่ครับก็ตัด ตึ๊บกดอีกกด2ครั้งครับมันก็จะตัด บัวให้เราด้วยครับ พื้นได้เลยครับ แต่วิธีนี้นะครับสังเกตได้ว่ามันจะตัดผิวไปด้วยครับของตัวสีตรงนี้ไปด้วยครับเราก็แค่ลบตรงนี้ทิ้งไปครับ เนี่ยครับ แล้วก็เพย์ใหม่ครับแค่นี้ครับ อันนี้คือหลักการนะครับ มันก็สีมันจะหายไปเฉยด้านนี้นิดนึงครับ เรียบร้อยครับเสร็จละหรือถ้าเราไม่อยากนะครับจะเจอปัญหานี้ นะตัดสีครับให้มันหายไปนะครับ วิธีการคือให้เรายกขึ้นมาครับ นิดนึงครับ อาจจะ1มิลครับ1 mm เราดู1 mm ได้ไหม นะครับ1มิลนะครับ แล้วก็ตัดครับ เห็นไหมครับยกมา1มิลครับก็ได้ละสบายๆครับแล้วก็ตัดต่อ เห็นไหมครับ มันก็ตัดให้เราอย่างนี้ครับ อันนี้คือทริคนะครับ easy and fun นะครับเอาเซฟก่อน ต่อไปหน้าต่างครับเราก็จะแปะหน้าต่างนะครับ ก็เลือกไปที่ปิดก่อนนะต้องปิดก่อนนะครับเราเลือกทีละตัวนะครับอีกทีครับกดคำสั่ง insert ครับ ก็เลือกไปที่ W1 ครับ เอาละครับเราก็เลือกเลยครับคลิกครับตรงนี้ เอาใหม่ คือถ้ามันไม่มานะครับ เราเอาใหม่กด insert W1 แล้วก็ insert ครับ แล้วก็คลิกให้โดนผิวนะ มันก็มาแล้วครับฝั่งนี้ โอเค ฝั่งนี้ด้วยครับ คลิก โอเคครับ มาแล้ว ฝั่งนี้ไม่เอานะ อันนี้อีกอันนึงครับ โอเค เมื่อวางแล้ว เราก็มาใช้คำสั่งนะครับ ดูนะ Curic Align นะครับ กด Curic Align แปะด้านนี้ครับ กดที่พื้นครับ เอาละตอนนี้ต้องการให้มันอยู่สูงจากพื้น1เมตร ให้เราพิมพ์ -1 ครับ แล้ว enter -1 นะ แล้ว enter นะครับ มันก็จะสูงขึ้นมาจากพื้นนะครับ1เมตร ดูอีกทีครับ อีกทีนะ กดนะครับ Curic Align แปะที่พื้นครับ พิมพ์ -1 แล้ว enter ครับ มันจะเด้งขึ้นมาสูงจากพื้น1เมตรครับ นี่คือนะครับ ถ้ามันกลับด้านกันก็พิมพ์1แทนแค่นี้ครับกดตรงกลางครับ เรียบร้อยครับ easy and fun ครับ เห็นไหม ต่อไปครับ copy ตรงกลางได้ด้วยครับ ดูนะ กดคำสั่ง Curic Align ครับ Object ครับ Control ค้างไว้1ครั้ง ไม่ค้างไว้1ครั้ง คือในเวอร์ชันเดิมต้องค้างไว้ แต่เวอร์ชันใหม่เนี่ยมันกดครั้งเดียวก็ได้ครับ สังเกตเครื่องหมายบวกครับ เกิดขึ้นมาแล้ว ให้เราคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็กด Control 1ครั้งครับ แล้วก็คลิก มันก็จะ Copy ให้เราแบบนี้ครับ ตรงนี้เหมือนกันครับ เราก็มาทำเลยครับ ก็ align ข้างบนก่อน align พื้น align ตรงกลาง เรียบร้อยครับ ขึ้นบนอีกทีหนึ่ง พื้น -1 enter เรียบร้อยครับ เสร็จ แค่นี้พอครับ ต่อไปครับตรงนี้ครับ เป็นบานนะครับ ห้องน้ำในห้องน้ำก็เราก็ insert ครับปิดก่อน แล้วก็ไปที่คำสั่งนะครับ insert แล้วก็เป็น W2 insert ตรงนี้ครับ ไปที่ผิวให้โดนนะ เรียบร้อยครับ จากนั้นมาแล้วก็จัดครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง align ครับ align ครับด้านบน align ด้านล่าง พิมพ์ -2 นะครับ แล้วก็มาแปะตรงกลางครับ เรียบร้อยครับ จะได้ control หนึ่งครั้ง แปะตรงกลางตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ align นี่ครับ ชีวิตดีๆครับ เครื่องมือ พิมพ์ -1นะ ถ้าใครไม่มีเครื่องมือเหล่านี้ครับนะบางคนเนี่ยบอกว่าใช้ฝั่งพื้นฐานอย่างเดียวนะ ชีวิตเหนื่อยนะครับ โอเคครับ เซฟไว้ก่อนนะ การพลาด คือมือมันใหญ่มากครับเจาะรูครับ cut door หรือ window ครับ กดจึ๊บ โอ้โห จึ๊บ แม่ ชีวิตดีๆไหมครับทุกคน ผมยังชอบเลยนะนี่บอกไว้ก่อนว่าคือ นะครับ เอาละ บานเล็กตอนนี้ครับบางครั้งเนี่ยมันไม่เจาะคือตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าหน้าต่างบานเล็กๆนะครับมันไม่เจาะนะครับตอนนี้ นะครับเรากำลังเขียนโค้ดอยู่นะ ก็ถ้าไม่เจาะครับไม่เป็นไรครับ บานเล็กๆนะครับให้เราใช้คำสั่ง cut door and window แทนครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่ให้เป็นบานเล็กนะครับไม่ตัดนะให้เราใช้คำสั่ง cut door and window แทน โอเคนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว easy and fun ครับ <laughs> นะนี่คือวิธีนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับนะ แต่นะบางครั้งเนี่ยมันมีเซฟก่อน มีวิธีหนึ่งนะครับเรียกว่าการเขียนจาก หน้างานเลย เขียนจากหน้างานเลยครับอย่างเช่นผมต้องการทำ Windows Bay ครับ ตรงนี้นะครับอยากเป็นโชว์นะโชว์อะไรบางอย่างในห้องเรียนนี้นะครับ ผมอยากใส่ Windows Bay ครับวิธีการคือผมก็เขียนเลยครับ เขียนเองนะครับดูนะเขียนเองแบบนี้ดื้อๆเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วผมก็มาแบ่ง แบบนี้ครับ เอาละเมื่อได้แล้วนะครับเราออกคำสั่งครับ Windows Bay WX นะครับก็คือวงไอ้พวกเฟรมนะครับวงกบหรือเฟรมมันนะครับ แล้วก็ DX ก็คือความลึกนะครับ เราก็ไม่ปรับครับกดโอเค จากนั้นซูมไปใกล้ๆนะครับคลิกโดน face นะครับ มาโดน face แล้วคลิกโดน face ครับปุ๊บมันจะเจาะและสร้างเฟรมให้เราทันทีครับ โอ้โหครับ ง่ายไหม นี่ครับชีวิตดีๆครับเห็นไหม นะครับง่ายมากๆเลยครับ สมมติตรงนี้นะครับลองดูนะ ต้องการทำเฟรมนะครับ แบบนี้ครับ เราก็กด Windows Bay แล้วซูมเข้าไปใกล้นะครับคลิกโดน face นะครับ มาโดน face แล้วปุ๊บมันก็จะตัดให้เราแบบนี้ครับ แต่บางครั้งเนี่ยไอ้เฟรมตรงนี้มันอาจจะนะครับขนาดไม่ได้ครับเราเข้าไปข้างในครับแก้เองแบบ manual ครับ ไม่ยากครับเข้าใจไหมครับทุกคน นะก็แก้เองแบบ manual ครับนี่ Windows Bay ครับง่ายมากๆเลย Easy and fun นะครับนะ โอเคลอง Windows Bay ตรงนี้ครับ โอเคนะ ผมก็ออกกำลังเจาะนะครับ มันเป็นแบบนี้กรอบแบบนี้ครับ เอาละก็เราสามารถจะเอาอีกครับเอานี้ออกไปได้ครับอย่างนี้ แล้วเราก็ไปที่คำสั่ง door and window นะครับนี่ door and window แล้วเรานะครับก็ไปเอาตัว window มา นี่ครับ window มานะ แล้วก็เอา window มาใส่ได้ครับ ก็อย่างเช่นผมเอาตัวบาน fix ครับ fix window ครับมานี้ fix window นะ มาใส่ครับ แปะตรงนี้ครับเอา fit window มาใส่ แล้วก็ผมก็ยืดเป็นเฟรมขึ้นมาแบบนี้ครับ สเกลขึ้นไปแบบนี้ครับ เห็นไหมครับมันก็จะวางนะครับ ให้เราแบบนี้ครับ ผมก็จะสเกลแบบนี้นะ เห็นไหมครับนี่คือชีวิตดีๆครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้วต่อไปครับก็เอาบานเปิดมา บานเปิดมาหรือเอาเป็นบานเสียมก็ได้นะครับแล้วแต่เราครับ เอาบานเปิดมา สมมตินะบานเปิดใหญ่นะครับแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ อันนี้เป็นแบบว่าเป็นลักษณะเป็น concept นะครับ อันนี้ก็ easy and fun เห็นไหมครับทุกคน <laughs> โอเคไหมนะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆในการทำนะครับแล้วก็ make component ไว้ด้วยกันอย่างนี้ครับ ตั้งชื่อว่าเป็น W3 ก็ได้ นี่ครับเรียบร้อยครับเสร็จแล้ว นะครับแล้วก็ถ้าต้องการเลื่อนครับก็ข้อดีของตัวนี้คือมันเลื่อนได้ครับเป็น dynamic ครับ เนี่ย มันก็จะเลื่อนได้ นะครับ โอเคไหมครับทุกคน อ่ะและนี่แหละครับคือชีวิตที่ดีครับคำสั่ง door and window นะที่ อ๋อลืมใส่ประตูแม่ ลืมใส่ประตูครับ คือไอ้บัวพื้นเนี่ยเราอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับเนาะอ่ะผมจะใส่บัวต่อนะครับก็มาที่ตัว ประตูครับใส่ให้จบก่อนเดี๋ยวว่าไม่จบนะ insert ครับ เป็น D2 ครับ insert เลย D2 insert จากด้านไหนก็ได้ครับ ด้านนี้ก็ได้คลิกวาง นะครับเรียบร้อยแล้ว ก็วิธีการก็คือเราก็กดนะครับ อะไร ด้านบนก่อน แล้วก็แปะพื้นครับ พิมพ์-1เฮ้ยไม่-1เดีย-1 มิล mm enter นะครับแล้วก็อะไรขอบ ฉาบครับ ตรงนี้อะไรขอบนี้ครับ แล้วผมก็ตัดครับคัด เรียบร้อยครับตัดเสร็จแล้ว ไอ้นี่ก็จะหายไปนิดนึงครับไม่เป็นไรเนาะเก็บ detail ครับก็อันนี้คือ มันก็จะตัดตรงนี้ไปด้วยครับ เนี่ยแล้วก็จะมีบางอย่างที่เหลืออยู่เล็กน้อยครับ อันนี้ก็ตามเก็บเองนะเพราะว่าอันนี้มันเล็กน้อยนะครับทุกคนเนาะไปดูนะครับว่ามัน detail เล็กน้อยครับ เนี่ยเรียบร้อยเสร็จแล้วครับได้ละ ตรงนี้เราก็ mirror เอาครับ plugin เรามี mirror นะไปเรียนในห้องเรียนนะครับ mirror นะครับอะไรก็ตามที่ใช้คำสั่งพื้นฐานได้ก็ใช้ครับ ก็ mirror นะครับจะได้มามันห่างกัน4เมตรใช่ไหม แล้วก็ copy 4 เมตรครับ copy is good นะครับ โอเคก็เจาะครับ เป็นไงครับทุกคน ชีวิตนี้ดีไหม <laughs> นะ แม่นะเครื่องมือตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า ใครไม่ได้ใช้เสียดายมากๆนะนี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่องมือที่ ผมภูมิใจมากนะที่สร้างขึ้นมาให้ทุกคนได้นะครับ คือต้องบอกว่าผมชอบอะนะครับ มันง่ายครับ easy and fun นะครับ โอเค เหลือประตูห้องน้ำครับ ประตูห้องน้ำนี่ระดับมันต่างกันนะเราให้ดีนะครับ เราต้อง อะไรให้ดีนะครับอ่ะก็ไปที่ ตัว insert นะครับ D3 insert โอเค เราก็มา align ด้านบนก่อนครับ จากนั้น align ที่ห้องด้านล่างนะครับ ตรงนี้ ด้านนอกนะ แล้วก็-1 มิลนะครับ enter ยกขึ้นมานิดนึงครับ จากนั้นมาให้เราเปิดจากขอบไหนล่ะ ถ้าเราขอด้านนี้ นะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะชิดขอบนี้ครับ โอเคไหมครับ ถ้าเราต้องการชิดขอบด้านนี้ก็คลิกด้านนี้ครับ แล้วก็พิมพ์-1 มิลครับ ให้มันห่างมานิดนึงครับ แล้วก็เจาะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ได้ละ1มิล อันนี้ก็คลิกตรงนี้ครับ เราก็ mirror เพื่อให้ตำแหน่งอยู่เดียวกันนะครับ mirror นี่ก็บัง mirror นะ ไปดูนี่ mirror นะครับ กดคลิกแดงแล้วก็ ยกขึ้นมาตรงนี้ครับ น้ำเงินครับ แล้วก็กด mirror คำสั่ง mirror เนี่ยผมสอนแล้วในห้องเรียนนะครับ ทุกคนนะครับนะถ้าใครไม่ดูก็ไปดูนะครับ <laughs> ง่ายมากๆนะครับ ไปดูในห้องเรียนนะครับ หรือไปดูในคลิปผมก็ได้นะหรือถามในห้องเรียนก็ได้ ถามในกลุ่มก็ได้นะครับ ไม่ยากนะครับกับ mirror นะติดตั้งยังไงเดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ อยู่ในนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ก็กดคำสั่งนะครับ เจาะ ก็ที่เหลือก็ไปเก็บ detail กันเองนะครับ เล็กน้อยนะครับ ก็จบละ และนี่แหละครับคือการใช้คำสั่ง การสร้างประตูและหน้าต่างนะครับนะโอ้โหมีหลายแบบเลยนะครับ ก็ไปทำตามอำเภอใจของตัวเองเลยครับ แล้วก็ นะเสร็จแล้วครับ นะ เอาละเดี๋ยวนะครับ คลิปสุดท้ายนะครับ ต่อไปเป็นการเก็บ detail ครับ พวกงานสถาปัตยกรรมนะครับ บัวนะครับ กระเบื้องนะครับต่างๆนะครับนะแล้วก็ส่วนที่เป็นฝ้าภายนอกนะครับ เก็บ detail กันหน่อย แล้วตอนนี้เราก็ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปคิดราคาทั้งหลังดูบ้านหลังนี้ออฟฟิศตัวนี้ ราคากี่บาทนะครับ